สวัสดีจ้า พี่ลุงเพิ่มทรัพย์ฟาร์มนะจ๊ะ มื้อนี้พี่ลุงพามาเบิ่งแพะแม่สาว สาวๆ สวยๆ เก๋ๆ นะจ๊ะ ที่เพิ่มทรัพย์ฟาร์ม สนใจก็เข้ามาเบิ่งมาชมกันได้นะจ๊ะ เพิ่มทรัพย์ฟาร์ม ฟาร์มตั้งอยู่ที่บ้านม่วง ตำบลห้วยยาง อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร เบอร์โทรศัพท์นะจ๊ะ 0933432589 ฟาร์มเปิดเฉพาะวันอาทิตย์เด้อจ้า เพื่อนๆ ท่านใดสิมาก็ขอให้มาวันอาทิตย์นะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้พี่ลุงก็ฝากไว้แค่นี้นะจ๊ะ สวัสดีจ้า